เอาละครับ ปิดจ็อบแล้วครับไทยนี่ทริปนี้ครับ เอาในพานขึ้นมาเบิ้งดูครับ ปิดจ็อบแล้วเด้อครับเด้อวันนี้ ไว้ทริปหน้าครับพ้อกันไหม นี่แหละครับฝีมือพานสู้ครับ ยกขึ้นจังน้อยดูครับนายพาน
เจ้าเนี่ยปลาจะอยู่
ว้า
ก่อน
จับใส่จับใส่เร็ว
ปลาเช้านี้ยังไม่ได้ใส่เลย
ๆเอาครับ
ลงเรือรีบนะครับ
อืม
บ่รู้ที่เข้าไปใส่
เอาละครับ
จบแล้วเนาะ
ปิดจ็อบแล้วครับ
ครบแล้วสองวัน
เออครบครบครบทริปนี้แหละครับ
สองวันสองคืน
อืม
ขึ้นเดียวพอ
นี่ครับ นายพรานเพิ่งกำลังจับใส่ครับ จะสรุปยอดให้พี่น้องเบิ้ง
คืนเดียวก็ได้เป็นสองสามโลแล้ว
โอ้ละครับ
ตายแล้วนั่นน่ะ
ไข่บักไงเลยดินี่
ไม่ได้ขายเลยเหรอ
อืมตัวนี้ใครเลยเป็นบ่นายพราน
แม่นเดี๋ยวตุกไปไข่
โอ้
ผู้ใดบ่ว่าอยากกินปลากดไข่มาเด้อ แต่ว่าต้องจองคิวก่อนเด้
นายพันบ่ว่าง
อ่า
นายพันต้องจองคิวล่วงหน้า
ครับแม่นครับเผื่อนะครับ อ้าวยกเบิ้งขึ้นดู
แทนแท้
แทนแทนแทน เป็นยังไงเนาะ
อย่าหลุดมือนะ
เออ
เอาดีๆโอ้โห
พวกกระสั่งห้างเหรอพี่น้อง
เอาละครับ โอเคครับพี่น้องครับนานละครับอ่าครับผมสวัสดีแล้วครับทริปนี้นะครับเด้อ